สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะ กับหัวข้อใครเอาคุณออกจากหัวไม่ได้ แป๊บนึงขอจิบน้ำนิดนึง อ่ะ ใครเอาคุณออกจากหัวไม่ได้นะคะ แสดงว่า คุณติดอยู่ในหัวของเขา ติดอยู่ในความคิดของเขา คิดถึงมากสินะ มาทุกธาตุเลยเนาะ <laughs> มาเกือบทุกธาตุเลย มีธาตุ ลัคนาหรือราศีของเขานะคะ มีธาตุไฟ เมษ สิงห์ ธนู แล้วก็มีธาตุน้ำ มีน กรกฎ พิจิก แล้วก็มี เมถุน ตุล กุมนะคะ ธาตุลม ลักษณะของคนคนนี้ เป็นคนไม่ค่อยจริงจังกับอะไรสักเท่าไหร่อ่ะ <laughs> คือแบบชอบอะไรแบบเรื่อยๆมากกว่า ชอบใช้ชีวิตแบบง่ายๆ สบายๆ คือก็ไม่ใช่ว่าเป็นคนขี้เกียจนะ มีงานก็ทำ แต่ว่าคือไม่ได้พยายามมากนักอ่ะ เช่น ยกตัวอย่างยังไงดี หมายถึงก็ทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีอะค่ะ รับผิดชอบหน้าที่ในส่วนของตัวเอง ในส่วนงานของตัวเองดี แต่ว่า ถ้าจะให้แบบ ขยันมากกว่านั้น หรือว่ากระตือรือร้นมากกว่านั้น พยายาม ทำให้เยอะกว่านั้น นอกเหนือหรือเกินขอบเขตหน้าที่ของเขาอะ เขาก็ไม่ทำ ไม่อยากทำ บางคนจะเป็นแบบบ้างานใช่ไหม บางคนก็คือแบบงานของตัวเองเนี่ย มันทำถึงแค่แบบระดับนี้ก็ได้ แต่ว่าถ้าคนบ้างานก็จะแบบว่า ไม่ได้ต้องทำอีก ทำอีก ทำอีก อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าคนคนเนี้ยก็คือไม่ ก็คือเขาก็จะแบบ ทำเท่าที่ควรจะทำ <laughs> ทำเท่าที่ทำได้ ทำตามหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดก็พออะไรอย่างนี้ แล้วก็ ไม่ค่อยชอบแบกรับภาระหรือเรื่องหนักๆอะไรเอาไว้มากมายอะค่ะ คนคนนี้ชอบอะไรที่แบบ ง่ายๆมากกว่า ชอบอะไรที่แบบว่า ไม่ต้องเครียด ไม่ต้องซีเรียสมากอะ แบบไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย ไม่ต้องดีมากก็ได้ แต่ก็ต้องไม่แย่มากอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ เขาเป็นคนมีความ อ่อนโยนมีความ อ่อนโยนมีความอ่อนไหว จิตใจดีนะแล้วก็ ค่อนข้างโรแมนติก อยู่เหมือนกันแต่เดี๋ยวดูไพ่เพิ่มเติมแล้วกัน ยังไม่แน่ใจเรื่องโรแมนติกเนี่ย แต่ก็มีบ้างดูไม่ได้เย็นชานะคะไม่ใช่เป็นคนแบบแข็งทื่อไม่ใช่คนเย็นชา อะไรอีกใครเอาคุณออกจากหัวไม่ได้ ไพ่จะบอกอะไรเกี่ยวกับเขาคนนี้อีก เป็นคนดื้ออยู่เหมือนกันนะคนเนี้ย <laughs> เขามีความ ผู้อ่านรู้สึกว่าเขายังไม่ค่อยมีความคิดของคนที่เป็นผู้ใหญ่หรือว่าคนที่โตแล้วอ่ะไม่ว่าเขาตัวเขาอ่ะจะอายุเท่าไหร่นะคะแต่ว่ามันเหมือนกับ เขายังไม่นิ่งพอยังไม่ใจเย็นพอ ยังมีความใจร้อนยังมีความมุทะลุ มีความ ถ้าไม่พอใจก็คือโวยวายอ่ะ ไม่ค่อยนิ่ง ยังเหมือนแบบลักษณะเหมือนวัยรุ่นแต่เขาอาจจะอายุมากแล้วก็ได้แต่ว่าเพียงแต่ความคิดหรือความ รู้สึกอะไรของเขาอย่างเงี้ยยังเหมือนวัยรุ่นอยู่อะค่ะ ยังเหมือนแบบวัยรุ่นเลือดร้อนอะไรอย่างเงี้ย พร้อมลุยพร้อมไฟ <laughs> พร้อมบวกกับทุกคน แล้วก็ไม่ค่อยยอมรับ ความจริงอะ ถึงได้บอกว่าคนเนี้ยค่อนข้างดื้อ ถ้าสมมุติเขาคิดว่าอะไรถูกเขาก็จะเชื่ออย่างนั้น เขาจะเชื่อความคิดของเขา ไม่ค่อยยอมรับต่อให้แบบ ความคิดของเขาผิด พูฟแล้วว่ามันผิด คือพิสูจน์แล้วว่าความคิดของเขาผิดเขาก็ยังแบบก็ยังดื้ออยู่ก็จะยังดื้ออยู่ยังแบบจริงเหรอมันใช่เหรอมันผิดจริงเหรออะไรแบบเนี้ย แล้วเขาเกี่ยวข้องอะไรยังไงกับคุณอ่ะ อ๋อ <laughs> สามดาบ อุ้ย กี่ใบละเนี่ย เอาใหม่ ทำไมไพ่วันนี้มันติดกันจังเลย โอ้ย เขาเกี่ยวข้องอะไรกับคุณ เขากับคุณอะเคยมีความ รู้สึกดีๆต่อกัน เคยมีความรักความสัมพันธ์ดีๆต่อกัน แต่ว่ามันก็เกิดปัญหาขึ้น มันมี ประเด็นเกิดขึ้น เขาเป็นคนที่เคยทำให้คุณเสียใจ เขาเคยทำให้คุณเจ็บปวด เขาเคย นิ่งเฉย กับความสัมพันธ์นี้ เคย ไม่ทำอะไรอ่ะ ไม่ทำงานในความสัมพันธ์อ่ะ เขาอาจจะปล่อยให้คุณทำอยู่คนเดียว ปล่อยให้คุณพยายามอยู่คนเดียว แล้วเขาไม่มีความกระตือรือร้นหรืออะไรเลย แล้วคุณก็รู้สึกว่า เหนื่อย รู้สึกว่า ทำไมความสัมพันธ์นี้มันมีแต่ฉันที่อยากไปต่อเหรอ มีแต่ฉันที่อยากเดินหน้าเหรอ มีแต่ฉันที่อยากคบหากับเขาเหรอ ทำไมดูเหมือนเขาไม่อยากแบบ มีเราในชีวิตเลยอะไรแบบเนี้ย คุณเคยมีคำถามแบบนี้ คุณเคยตั้งคำถามแบบเนี้ย เพราะการกระทำของเขา เพราะการไม่ทำอะไรเลยของเขา เขาเหมือนปล่อยปละละเลยคุณ เหมือนไม่ใส่ใจคุณ แล้วทำให้คุณเสียใจ คุณเจ็บปวดมากๆเลยนะ กับคนคนเนี้ย เจ็บมากแต่ก็รักเหมือนกัน คุณก็รักเขาเหมือนกัน แล้วเขารู้สึกยังไงกับคุณคะ สิ แล้วตัวเขาล่ะรู้สึกยังไงกับคุณ Queen of Cups The Emperor อุ้ย ชัวร์บรอด เขาคิดถึงคุณมากๆเลยนะ ตอนเนี้ย มีความคิดถึงมาก อยากไปหา อยากไปเจอ อยากพูดคุยนะคะ อยากติดต่อ อยากสื่อสาร ความรู้สึกที่เขามีให้คุณ ผู้อ่านว่าเขามีใจ เขาก็รักคุณนะ แต่เขาแค่ไม่แสดงออกอะ เขาไม่แสดงอาการหรืออะไร ตั้งแต่ในอดีตอะ เนี่ย ที่เขาแบบไม่ take action อะไรเลย เขาไม่ take action อะไรเลย เขาค่อนข้างดูจะแบบนิ่ง ดูเย็นชากับคุณ หรือว่าดูไม่ใส่ใจคุณ อาจจะเป็นคุณที่ต้องคอยทักเขาไปทุกวัน ทักไปรอให้เขาตอบกลับมา ซึ่งเขาก็อาจจะตอบแค่สั้นๆอะไรอย่างเงี้ย ดูไม่ค่อยอยากคุยในความรู้สึกของคุณอะนะ แต่จริงๆเขาอยากคุยนะ แต่เขาเป็นแบบเนี้ย เขาเป็นแบบ เหมือนมนุษย์หินน่ะ เป็นคนที่ไม่ชอบแสดงความรู้สึก ปากอย่างใจอย่าง ทำเป็นไม่สนใจ แต่ในใจคือแบบ ในใจนี่ร้อนรนแล้วนะ เขา เอาจริงๆอะ เขาค่อนข้างแบบ เป็นความรู้สึกที่ผู้อ่านรู้สึกว่าเขาอยากดูแลคุณ เขามีความเป็นห่วงเป็นใยคุณ อยากทำให้คุณมีความสุข แต่เขาอาจจะทำไม่เป็นก็ได้ เพราะอันเนี้ย เราถามถึงความรู้สึกของเขา มันเป็นแค่ความรู้สึกอะ แต่การปฏิบัติมันอีกเรื่องนึง <laughs> การปฏิบัติ การกระทำจริงๆอะมันก็อีกเรื่องนึงเนาะ แต่ความรู้สึกของเขาอะ มันเหมือนเขาแบบ เขาอยากดูแลคุณ อยากให้คุณสุขสบาย อยากให้คุณมีความสุข อยากเป็นที่พึ่งของคุณได้ อยากเป็นที่พักใจของคุณได้ ถ้าสมมุติเขาเป็นผู้หญิง เขาอาจจะไม่ใช่แบบผู้นำครอบครัวนะ แต่ว่าเขาอาจจะเป็นคนที่ อยากรับฟังปัญหาของคุณอะเวลาที่คุณทำงานมาเหนื่อยๆ คุณสามารถแบบระบายอะไรให้เขาฟังได้ หรือไปเจอปัญหาอะไรข้างนอกมาอะไรอย่างเงี้ย เขาอยากจะแบบเป็นคนที่คุณไว้ใจ แล้วก็สามารถทิ้งตัวนอนลงบนตักเขา แล้วก็ คุณรู้สึกสบายอะคุณรู้สึกปลอดภัยอะไรแบบเนี้ย นั่นแหละคือสิ่งที่เขาอยากเป็น สิ่งที่เขาอยากทำ แต่ทำไหมอีกเรื่องนึง <laughs> อาจจะทำไหมอีกเรื่องนึง อาจจะทำไม่เป็น หรือว่าไม่กล้าทำอะไรแบบเนี้ย แค่คิด มันมีนะคนแบบนี้มันมีจริงๆที่แบบความคิดเนี่ยแบบสวยหรูเลิศหรูเลยแต่เวลาถึงเวลาจริงๆบางคนอายบางคนไม่เคยทำแล้วไม่รู้จะแบบเริ่มยังไงไม่รู้จะทำยังไงไม่รู้จะพูดยังไงบางคนพูดไม่เก่ง ไม่รู้จะสื่อสารยังไงหรือว่าบางคนก็คือแบบบุคลิกเป็นแบบนี้เป็นแบบแข็งๆทื่อๆเป็นมาตั้งแต่เกิดแล้ว ถึงแม้จะมีความรู้สึกดีๆถึงแม้จะมีความคิดดีๆแต่ว่า ก็ทำตัวไม่ถูกอ่ะก็ทำไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ย อ่ะเขาอยากบอกอะไรกับคุณไหม รู้แหละว่า ตอนเนี้ยเขาคิดถึงคุณมากๆนะเขาเอาคุณออกจากหัวไม่ได้เลย เขามีอะไรอยากจะบอกคุณหรือเปล่า อุ้ยอุ๊ย The Empress คู่กับ The Emperor เขาอยากจะบอกคุณว่า เขาอยากจะบอกคุณว่าจริงๆแล้วอ่ะ คุณคือคนที่เขารักที่สุด เป็นคนที่เขาคิดถึงเป็นคนที่เขาอยากอยู่ด้วยอยากใช้ชีวิต ร่วมกัน คุณเป็นเบอร์หนึ่งเป็น number one เป็นคนในใจของเขาเสมอ แล้วเขาอ่ะ เขาอาจจะไม่ได้แสดงออกในด้านที่อ่อนโยน หรือว่า ทำให้คุณรู้สึกดี แต่ไม่ใช่ว่าเขาไม่รู้สึกนะ ไม่ใช่ว่าเขาไม่คิดที่จะทำนะ เขาคิดที่จะทำอะ แต่ว่า เขาทำไม่เป็น คุณอาจจะคิดว่าเขาไม่สนใจคุณ คิดว่าเขาไม่ได้มี passion อะไรกับคุณ ไม่อยากอยู่ใกล้คุณ ไม่อยากพูด ไม่อยากคุย ไม่อยากเจอหน้าคุณ แต่จริงๆไม่ใช่ เพราะคุณเป็น The Empress ของเขา คุณไม่ใช่แค่ Queen of Lords อะ คุณไม่ใช่ราชินีไม้ที่แบบว่า หลงไหลได้ปลื้มแค่ช่วงชั่วครั้งชั่วคราว คือเขาไม่ได้แค่ชอบในรูปร่างหน้าตาของคุณ หรือเสน่ห์ภายนอกอะไรของคุณอะ แต่เขาชอบทุกอย่างที่เป็นคุณ เขาไม่ได้แค่ หลงไหลคุณแค่ชั่วครั้งชั่วคราวแล้วแบบพอหมดโปรโมชั่น เขาก็ จากคุณไปหรือทิ้งคุณไปแต่เขาว่าคิดจริงจังกับคุณจริงๆนะ แต่คุณอาจจะไม่รู้คุณอาจจะมองไม่เห็นในจุดนี้ก็ได้ เขาไม่เคยคิดว่า ความแตกต่างระหว่างคุณกับเขาอะ จริงๆอะเขามองว่าคุณกับเขามีความแตกต่างกันเยอะแตกต่างกันค่อนข้างมากนะคะบางคน อาจจะเป็นต่างชาติก็ได้นะ บางคนอาจจะเป็นชาวต่างชาติ แล้วคุณกับเขาคือ ต่างชาติต่างภาษาต่างวัฒนธรรมอะไรแบบเนี้ยก็ได้เหมือนกันหรือว่ามีอะไรที่แตกต่างกันมากๆในเรื่องของลักษณะนิสัยใจคอความเป็นอยู่อะไรอย่างเงี้ยก็ได้ แต่เขาอะก็ไม่เคยคิดว่ามันเป็นปัญหาเลยนะ เขาก็คิดว่าคุณกับเขาอะสามารถอยู่ด้วยกันได้เขาไม่ได้มองว่าความแตกต่างตรงเนี้ยมันจะทำให้เกิดปัญหาในอนาคตหรืออะไรหรือว่ามันเป็นประเด็นอะไรในความสัมพันธ์นี้เลยอะ โอเค ก็ประมาณนี้นะคะ จบการอ่านไพ่แล้ว จบสั้นไปไหมจบห้วนไปไหมไม่หรอกก็มันจบแล้วอะ <laughs> ก็ประมาณนี้นะคนนี้ที่เอาคุณออกจากหัวไม่ได้นะคะก็น่าจะครบถ้วน โอเคจบการอ่านไพ่จริงๆนะคะแล้วก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกันแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ